ตอนที่ 18 ของนิยาย Dark ชุด หัวใจผมยกให้คุณ ไปฟังกันต่อนะคะ เสียงรถเบรกกระทันหัน ล้อรถหยุดเคลื่อนตัวหน้าคฤหาสน์หรู หน้าที่ของคนขับหลังเปิดประตูรถให้ตัวเอง ต้องรนรานลงมาเปิดประตูให้เจ้านายด้วย เนื่องจากนายหญิงสลบเหมือดไม่ได้สติตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วเรกาโดแบกร่างบางไว้เต็มสองแขน กรอบหน้ามนสวยปรักจมแผงอกอุ่น เขาเดินเร็วรุดหน้าไปยังโรงพยาบาลขนาดย่อม ตามหมอมา เขาออกคำสั่ง ครับนาย บาดแผลนอกกายไม่ได้หนักหนาสาหัสเท่ากับภายในใจ ณ ตอนนี้ชายหนุ่มคิดไม่ตก คงจะหมดความมั่นใจ หากเธอฟื้นขึ้นมาแล้วไม่เหมือนเดิม หมอมาแล้วครับ เรกาโดค่อยๆวางร่างบางลงบนเบาะในจังหวะหมอประจำตระกูลเข้ามาก้มคำนับให้ ใบหน้าหวานเปื้อนไปด้วยเขม่าวควัน นั่นทำเขาไม่อยากละสายตา เธอหลับตาพริ้ม ท่ามกลางคราบน้ำตา ฝากด้วยนะหมอ เธอฟื้นเมื่อไหร่บอกฉันด้วย ครับนาย หมอพยักหน้ารับคำ เรกาโดหันหลังเดินจากไป เพื่อไปสะสางคดีความ3 ชั่วโมงผ่านไป เปลือกตาหนักอึ้งค่อยๆลืมขึ้น ภาพแรกที่เห็นคือเพดานสีขาวสะอาดตา กลิ่นยาคุ้นเคยตลบอบอวลไปทั่ว หญิงสาวลุกพรวดด้วยความตกใจ ก่อนจะทำหน้าเยเกด้วยความเจ็บปวด เมื่อแขนข้างหนึ่งดึงสายน้ำเกลือขึ้นจนตึง โอ๊ย เธอปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อลามไปทั้งตัว นายหญิงฟื้นแล้วเหรอคะ เอมิเลียมองไปตามเสียง ซากีเป็นคนเดินถือถาดน้ำอุ่นหวังจะเช็ดตัวเธออีกรอบ ที่นี่ที่ไหน เสียงแหบเอ่ยออกมาบางเบา สายตาหวานแต่ช้ำมองไปรอบๆ สีหน้าของเธอซีดเผือดอยู่ในสภาวะเลื่อนลอยเต็มที ห้องพยาบาลใต้ดินค่ะ สาวใช้บอก ฉันเป็นอะไร ซากีหันมาหวังจะตอบคำถาม หลังวางถาดในมือลงเรียบร้อยแล้ว แต่กลับดูรู้สึกผิดปกติในอาการของนายหญิงของตัวเอง เธอเหมือนคนเมายา และตาพร่าเสมือนมองไม่เห็น หรือจะเมายาจริงๆ นายหญิงรอสักครู่นะคะ ซากิจะไปตามหมอมาให้ หล่อนคำนับ พลางเร่งฝีเท้าออกไปด้วยสีหน้าฉงนก่อนจะกลับมาพร้อมคุณหมอประจำ หากแต่ไม่คุ้นเคยต่อเอมิเลีย เธอเอียงคอมองหลีตาเสมือนกำลังเพ่งเล็ง หมอขอตรวจอาการหน่อยนะครับ เสียงเรียบเอ่ยอย่างอบอุ่น ในขณะมือของเขาค่อยๆเลื่อนไปหาหญิงสาว หญิงสาวนั่งนิ่งเสมือนนึก ย้อนเวลาไปก่อนหน้า ก่อนที่ตัวเองจะมาอยู่ที่นี่ ทุกอย่างกำลังจะไปด้วยดี หมอเองก็คงรู้ล่วงหน้าหลังเธอฟื้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แม้ว่ายาจะรุนแรงและกล่อมประสาทหน่อย แต่กระนั้นในความคิดหมอคงไม่ถึงขนาดนี้ ใช่ หมอรักษาตามอาการ ในขณะไม่รู้คนไข้ไปเจออะไรมา หญิงสาวชักมือหลบ ร่างกระตุกวาบ ยกเท้าขึ้นเตียง อยู่ในท่ากอดเข่าแน่น ที่นี่ไม่ใช่บ้านฉันนี่ ใจเย็นนะครับ ที่นี่เป็นโรงพยาบาลมาครับ มาให้หมอตรวจหน่อย หญิงสาวหันขวับมามองเบิกตาโพลงท่าทางอยากรู้นัก คนอื่นล่ะ คนอื่นไปไหนหมด ครับ หมอทำหน้าสงสัย ซิสเตอร์ไปไหน คนไข้พูดไม่รู้เรื่อง มีอาการเลื่อนลอย พฤติกรรมก้าวร้าวได้อย่างไร นอกจากเอาแต่นั่งกอดเข่า ยังมีตาที่ขวางยามถูกใครเข้าใกล้ด้วย นี่แหละที่ทำให้หมองง ซากียกมือปิดปากแน่น ยืนอึ้ง ก่อนรีบก้มหน้างุด ตกใจเมื่อเรกาโดเดินหน้าขรึมเข้ามา เธอฟื้นทำไมไม่บอกฉัน หล่อนห่อไหล่ ใจจริงก็อยากจะวิ่งบอกตั้งแต่ต้น แต่ในจังหวะที่นายหญิงพยศหล่อนเลยไม่รู้จะตัดสินใจยังไง ไม่แจ้งนายก็กลัวนายจะเคือง หากทิ้งหมอไว้ก็กลัวเอมิเลียจะอาละวาด หน้าที่คนใช้อย่างหล่อนจึงทำได้แค่อึกอักทำตัวไม่ถูก และกระอักกระอ่วนใจ อีกทั้งเหตุการณ์ตอนนี้เพิ่งจะเกิดเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้า กำลังจะไปค่ะนายท่าน แต่นายท่านมาพอดี เขาเบือนหน้ากลับมาที่หมอ แต่ต้องยืนงง เมื่อเห็นคนบนเตียง เกิดอะไรขึ้น คิ้วหนาผูกกันเป็นปม หมอที่หน้าจืดเจอช็อตนี้ยิ่งจืดเข้าไปใหญ่ เขาเองก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง มีอยู่ทางเดียว คือต้องเจรจากับเจ้าของบ้านอย่างเปิดอกเสียก่อน ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณเป็นการส่วนตัว คุณพอจะมีเวลาให้ผมไหม มี งั้นเชิญทางนี้หน่อยครับ ว่าแล้วถึงคราวหมอต้องออกโรง วิชาที่เรียนมาเท่าไหร่คราวนี้ สงสัยต้องเค้นออกมาให้หมด รักษาคนในนี้มาก็เยอะ เพิ่งจะมาเจอเคสนี้ครั้งแรก คิดจะเป็นหมอรักษาคนแล้ว การจะยกมือปาดเหงื่อเสียบ้าง คงเป็นเรื่องท้าทายสำหรับเขา อย่าไปไหน อยู่ดูแลเธอ รับทราบค่ะ นับตั้งแต่เกิดเรื่อง หลังจากนี้ผู้ที่ต้องขุดความสามารถร้อยแปดด้านในการเอาใจ คงจะหนีไม่พ้นเขา และสาวใช้อย่างซากีแน่นอน ช็อกจนจำไม่ได้ หมายความว่าไง เขาพูด พลางตบโต๊ะเสียงดังปั้ง ฝ่ามือพิฆาตใช้งานจิปาถะ ทั้งเหนี่ยวไก ทั้งตบกระบาลคนมานักต่อนัก ทุ่มลงกลางโต๊ะ ทำหมอประจำตระกูลถึงกับสะดุ้ง แต่เขายังควบคุมสติได้ ดวงตาเคยหมองหม่น เพราะเห็นใจเอมิเลีย เปลี่ยนเป็นถ่างกว้างแทน หลังได้ยินข่าวร้ายจากปากหมอ จิตใจเธอถูกกระทบกระเทือนอย่างหนัก ถึงขั้นวิกฤต เธอคงช็อก พอฉันไม่อยากฟัง บอกวิธีรักษามา ครับ สายตาชายในคราบเสื้อกาว หลบๆซ่อนๆ อึกอักไม่รู้จะเริ่มอธิบายยังไงก่อนดี ก่อนจะทำใจดีสู้เสือ สูดลมหายใจเผื่อจะเป็นครั้งสุดท้ายเข้าไปเต็มปอด เธอป่วยทางจิต ก็ต้องดูแลด้วยจิตครับ คุณต้องใช้หัวใจดูแลเธอ ในชุดเชิ้ตตัวใหญ่นั่งกอดเข่ามั่น กรอบหน้าสวยก้มมุด เธอใช้หัวเข่าเป็นที่ซับน้ำตา ผมเผ้ายุ่งเหยิง ไร้การสางหวีบ่งบอกให้รู้ ก่อนหน้าเธอคงใช้อารมณ์ขยี้มันไปนับไม่ถ้วน ภาพเคลื่อนไหวทุกภาพอยู่ในสายตาของเรกาโดทั้งหมด หลังเขาสนทนากับหมอเสร็จ รีบจำเอามาที่นี่ อาการของเธอแย่อย่างที่หมอประจำตระกูลบอกไว้จริงๆ ซากี เขาเรียกสาวใช้เสียงแผ่ว ก่อนพยักหน้าเชิงให้หล่อนออกไป ส่วนเขาดูแลต่อเอง ค่ะนายท่าน ร่างสูงค่อยๆเดินอ้อมมาจากข้างหลัง พลางย่อตัวลงหวังมองหน้าเธอให้ชัด ที่ถูกปกคลุมไปด้วยเส้นผมสีน้ำตาลอ่อน นิ้วใหญ่ค่อยๆยื่นเกลี่ยเกลี่ยออกไปทัดหูให้ เอมี่ หืม เธอขานรับ นั่นยิ่งทำให้หัวใจเขากระตุก สภาวะแบบนี้คืออะไร ทำไมมันรู้สึกไม่โอเค ลำคอแกร่ง กลืนน้ำลายเหนียวหนืด ใต้ชั้นกล้ามเนื้อแสบร้อนหวิวไปหมด เรกาโดนั้นสงสารจับใจ ไปเที่ยวกันไหม ไปสูดอากาศข้างนอก เผื่อเธอจะดีขึ้น มันได้ผล หญิงสาวเงยหน้าทำตาแป๋ว ช้อนมองหน้าเขาด้วยความสนอกสนใจ ทั้งที่ขนตาชุ่มไปด้วยคราบน้ำตา เที่ยวเหรอ เอมิเลียร้องไห้ทั้งที่สีหน้ายังคงปกติ ท่าทางของเธอไม่ได้เศร้าโศก แต่ทำไมน้ำตาถึงได้ไหลไม่หยุดอยู่แบบนี้ เรียกได้ว่าตลอดเวลาที่เธอกระพริบ ใช่ ไปกันเถอะ เรกาโดยิ้มน้อยๆ ยื่นมือไปจับหัวไหล่เธอ หวังจะประคับประคองเธอให้ลุก แต่แล้ว ซิสเตอร์อยู่ที่นั่นเหรอ นั่นทำมือเขาชะงักกึกทันที เอมิเลีย ก่อนยื่นไปจับต่อ คราวนี้บีบไว้ให้มั่น พร้อมกับสีหน้าจริงจัง เอมี่ ฟังฉันนะ ซิสเตอร์ของเธอน่ะ ตายไปแล้วเมื่อคืน ในกองไฟ เขาแค่ต้องการให้เธอยอมรับความจริง และทำใจกับมันให้จงได้ ใช้มาตรฐานตัวเองตัดสิน แต่เขาคงลืมคิดไปว่า เขากับเธอไม่เหมือนกัน ตาย ใช่ กับน้องๆทั้งหมด อาการเธอจึงกำเริบขึ้นมาอีกครั้ง หญิงสาวเอาแต่ส่ายหน้ารัวๆ ไม่จริง ไม่ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เอมิเลีย พวกเขาจะไม่ทิ้งฉัน เอมี่ เอมิเลีย คุณเอาอะไรมาพูด ไม่จริง ได้ยินไหม เขารักฉัน เอมิเลีย หยุด อย่าทำแบบนี้ ลำบากเรกาโดต้องล็อกเธอไว้อีกรอบ บังคับร่างบางไว้ในอ้อมกอดแน่น ในขณะเธอเอาแต่ดิ้นขลุกขลัก และพูดประโยคเดิมซ้ำๆ ปล่อยฉัน เอมิเลียมีสติหน่อยสิ ถึงแม้ไม่มีน้ำตาจากเขา แต่ตอนนี้หัวใจเขาปวดสุดๆ เขาไม่ได้โทษตัวเองที่พูดกับเธอไปเมื่อครู่ แต่เขากำลังแค้นกับคนที่ทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้ต่างหาก จนกระทั่งหมอต้องวิ่งมาระงับอาการอีกแรง จึงจะสงบไปโดยการให้ยานอนหลับ และปิดตาเธอ เนื่องจากน้ำตาที่ออกมามากเกินไป มันกำลังทำให้ตาเธอแห้งสู้แสงไม่ได้ ฟังนะหมอ หมอจะอยู่หรือไป ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์วันนี้ ฉันจะไล่หมอออกทันที ถ้าเธอไม่กลับมาหายเป็นปกติ ร่างสูงทิ้งท้ายไว้แค่นั้น ก่อนจะเดินออกไปด้วยความเร็วและสีหน้าที่ขรึมสุดๆ จบตอนที่ 18